เพื่อนๆคะเพื่อนๆอยากจะหยุดร้องไห้ไหมคะ วันหนึ่งค่ะดิฉันอันเนี้ยเรื่องจริงเลยนะคะฉันฟังคลิปของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีค่ะในขณะที่นั่งอยู่บนรถ เรื่องราวในอดีตก็ย้อนเข้ามาทำให้น้ำตาไหลทุกครั้งไปแต่ในวันหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะแชร์คลิปของอาจารย์มาใน Facebook จึงกดไปดูค่ะแล้วจากนั้นหนูก็ไม่เคยร้องไห้อีกเลยเพราะอาจารย์สอนให้เราอะค่ะอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะเพราะว่าอดีตอะมันย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้วจากนั้นหนูไม่เคยร้องไห้เลยแล้วหนูก็มองบวกค่ะคืออาจารย์สอนไว้ดีมากคือจากนั้นอะให้เราอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะพออยู่กับปัจจุบันเสร็จปุ๊บเราก็ดึงพลังงานบวกมาใช้ แล้วก็มองในสิ่งทุกอย่างให้เป็นรู้สึกขอบคุณให้หมดค่ะเราขอบคุณคนที่เรารักขอบคุณทุกประสบการณ์ที่เข้ามาทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะสิ่งนั้นดีที่สุดอันนี้หนูชอบมาก คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ คือฟังแล้วแบบจากนั้นน่ะเชื่อไหมคะไม่ว่าจะน้ำตาไม่เคยมีอีกเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดอ่ะมันดีที่สุดสำหรับเราแล้วอ่ะเราก็เลยเฮ้ยในเมื่อมันผ่านไปแล้วนี่ว่ามันก็ทิ้งมันไปเลยแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นมันก็ดีแล้วนี่นามันดีสำหรับเราแล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นมันสอนเราค่ะมันให้บทเรียนกับเราเรารู้สึกขอบคุณทุกจำนวนคำสอนของอาจารย์มันอยู่ในหัวของเราทุกข้อทุกข้อเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่ดีที่สุดและมีค่าที่สุดและรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วพัฒนาตัวเองค่ะดึงศักยภาพตัวเองจากนั้นหนูไม่เคยร้องไห้เลยนะคะแล้วหนูก็มาติดตามอาจารย์แล้วก็ ตั้งใจว่าจะต้องมาเจออาจารย์ตัวจริงให้ได้แล้ววันนี้ค่ะหนูก็มาเจอแล้วค่ะแล้วความสำเร็จของหนูจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีแต่ขาขึ้นค่ะขาขึ้นเท่านั้นแล้วก็จะมั่งคั่งร่ำรวยแบบที่อาจารย์สอนค่ะและหนูก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ